พิกัดถ่ายรูปต้นคริสต์มาส สองพันยี่สิบห้า กับปราสาท POP LAND ครั้งแรกในไทย ณ สยามพารากอนเปิดให้เข้าชมแล้ววันนี้ Bugaboo Travel พาทัวร์กับครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องบินไปไกลถึงจีนค่ะ กับปราสาท POP LAND ใจกลางสยามพารากอน ที่จะพาทุกคนนะคะ เดินทางสู่โลกของเหล่าคาแรคเตอร์ในฝันจาก Pop Mart ในงาน POP LAND Exclusive Festival Event in Thailand เริ่มจากเราจะเจอกับต้นคริสต์มาสที่ตกแต่งด้วยเหล่าคาแรคเตอร์จาก Pop Mart สุดน่ารัก เดินมาเล็กน้อยนะคะ เราก็จะเจอกับปราสาท POP LAND นะคะ ที่มาพร้อมกับเหล่า figure ยักษ์ ที่มีทั้งมอลลี่ สเกลแพนด้า ฮิโรโนะและโมโกโกะที่ทุกคนนะคะ สามารถมาถ่ายรูปเล่นได้ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ตามหาไอติม Twinkle Twinkle นะคะ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ Popsicle ร้านไอศครีมดีไซน์สุด cute นะคะณสยามเซ็นเตอร์ชั้น G ที่เสิร์ฟไอศครีมสุดพิเศษนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด เปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะณสยามพารากอน การเดินทางนะคะ ก็สามารถมาลงที่ บี ที เอส สยามได้เลยค่ะสำหรับคริสต์มาสปีนี้นะคะ Bugaboo Travel จะพาทัวร์ที่ไหนอีกกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ